ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ตาทุพรหมสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง สั่งสมความผิด ไว้ด้วยปาก ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า ตาทุ ปัจเจกพรหม ได้กล่าวว่า พรุสวาจา คือคำหยาบ เป็นเหมือน พึ่งเครื่อง ตัดตน ของคนพาล ผู้กล่าว คำชั่ว ย่อมเกิดที่ปากของบุรุษ ผู้ใดสรรเสริญคนที่ ควรติเตียน หรือติเตียนคนที่ ควรสรรเสริญ ผู้นั้นชื่อว่าสั่งสมความผิด ไว้ด้วยปาก ย่อมไม่ประสบความสุข เพราะความผิดนั้น การปราชัย ด้วยทรัพย์ ในการเล่นการพนัน จนหมดตัวนี้ เป็นความผิดเพียงเล็กน้อย แต่การที่บุคคลมีใจประทุษร้าย ในบุคคลผู้ ดำเนินไปด้วยดีแล้ว เท่านั้น เป็นความผิด มากกว่า บุคคล ผู้ตั้งวาจา และใจอันชั่ว ติเตียนพระอริยะ ย่อมเข้าถึงนรก สิ้น หนึ่งแสนสามหมื่น หกพัน นิรผู้กับ กับอีก ห้า อาผู้กับ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกายตคาตวรรค พระไตรปิฎก เล่มที่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบหน้าที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด อาตมาภาพนำมาอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ และเป็นเครื่องประเทืองปัญญาสืบต่อไป อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร